โอ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ผมกลับมาแล้วนะครับนะหลังจากที่หายไปประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งได้นะครับนะก็มีงานด้วยนะครับนะติดงานติดธุระหลาย ๆ อย่างนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในแบบ Anime Last Stand นะครับนะก็เป็นอัปเดตใหม่นะ อัปเดตใหม่ เป็นอัปเดตของพี่ซองจินอูนะครับนะก็เป็น EVO ได้แล้วนะก็เป็นจักรพรรดิซองแล้วนะครับนะเป็นร่าง Shadow นะครับนะ Shadow King นะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งคลิปนี้เราจะไม่มาสอนทำนะครับนะคลิปหน้าต่างหากนะครับนะถ้าใครที่รอหรืออยากดูก็กด LIKE คลิปนี้เยอะๆนะครับนะผมขอสัก 20 LIKE แล้วกันนะครับนะซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรเราจะมาสอนทุกคน AFK นะครับนะซึ่งผมจะสอนทุกคน AFK ใน raid ของ dungeon นะทุกคนนะเป็น dungeon ของพี่ซองจินอูตรงนี้เลยนะครับนะตรงนี้นะ เป็น dungeon ใหม่ที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับนะ ซึ่งเราจะหาอะไรบ้างในการ AFK นะทุกคนนะ สิ่งที่เราจะได้นะทุกคนนะก็คือเงินนะทุกคนนะเงินในการ AFK นะครับนะนี่เราจะได้เป็นพวกEssence นะทุกคน Essence Stone นะครับนะก็จะมีระดับ B ระดับ C ระดับ A ระดับอะไรต่างๆนะครับนะก็ขายได้นะครับนะซึ่งวันเดียวเนี่ยผมได้รับประกันเลยว่าวันเดียวก็พอแล้วนะครับนะสำหรับ Essence นะครับนะก็ขายได้แบบเป็นพันล้านแล้วนะครับก็ของพวกนี้ก็จะมาแลกของ EVO นะทุกคนนะก็จะมีดาบซองชินอูเอ้ยไม่ใช่ดาบชาเฮอินนะครับทุกคนนะแล้วก็ดาบของแอนราชามดนะทุกคนนะแล้วก็ดาบไอตัวนี้จากเป็น นักเวทไฟนะครับทุกคนนะส่วนไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะผมดูไม่ถึงนะส่วนตัวนี้เป็นตัวลับนี่ต้องรอดูอีกทีนะครับนะว่าตัวเป็นตัวอะไรนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ของเป็นไอเทมปกติเลยนะครับนะก็จะมีนี่ shard นะทุกคนนะก็จะได้ประมาณ101นะ25คูณ25คูณ5ก็101พอดีนะครับนะ ได้ที่ restat แบบ สุ่มทั้งหมด3ช่องนะทุกคนนะ ก็จะได้มาทั้งหมด40อันนะทุกคน perfect นะทุกคน perfect ก็จะได้10อัน shard ด้วยนะ mythic shard ก็จะได้10อันนะครับนะซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับนะก็ซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับ นะ อ่ะอย่างต่อไปนะครับนะก็คือใน raid นะทุกคนนะนี่ใน raid นี้เลยนะครับนะ game mode นะครับนะ game mode เราจะได้อะไรบ้างนะครับนะเราจะได้ตามนี้เลยครับทุกคนนะก็คือตัวใน dungeon นะทุกคนนะจะมีราชามดนะทุกคนนะมี Dark Magic นะทุกคนเป็นนักรบเป็นนักเวทไฟนะทุกคนอีกตัวนึงนี้ผมไม่รู้นะทุกคนนะ น่าจะเป็นนักเวทอะไรสักอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะก็เลยไม่ได้ดูไม่ถึงด้วยแหละนะ ผมก็ไปอ่านมังงะมาก็อ่านนานแล้วแต่ก็ลืมไปแล้วนะครับนะว่ามีอะไรบ้างในเรื่องนะครับนะ ประมาณนี้สำหรับ การ AFK นะครับ เอ้ย AFK เราได้อะไรนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนที่เราจะไปสอน AFK นะทุกคนนะเรามี2อย่างที่เราต้องคุยกันนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะทุกคนนะคือทีมนะทุกคนนะทีมผมจะจัดตามนี้เลยนะครับนะจะตัดตามนี้เลยนะครับ ตัวตามนี้ ตัวแรกผมจะใช้เป็น sukuna นะทุกคนนะ sukuna แล้วเราเอาเป็น Soul of Blood นะครับทุกคนนะเป็น Soul of Blood ตามนี้เลยนะครับทุกคน ตัว2ตัวนี้จะเป็นตัวฟาร์มตังนะทุกคนนะจะมีไอกับโรบินถ้าไม่มีโรบินนะทุกคนให้เราเป็นหาเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับนะ อยู่ไหนยูจินนะทุกคนนะ ยูจินนะครับเอาเป็นยูจินก็ได้นะ อ่ะ godly อีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน godly อีกตัวหนึ่งจะให้เลือกได้2ตัวนะครับนะจะมีก็คือมีจินไอจินวูใช่ไหมทุกคนนะไอจินโมรินะครับทุกคนจินโมริก็คือ god ไอ วูคอง god form นะครับทุกคนนะตัวนี้ก็ล่างนี้เลยนะครับนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้อีโวนะ ถ้าอีโวแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ รีวิวแล้วแหละไม่ต้องรีวิวแล้วแหละมันเก่าแล้วเนาะเรารีวิวของตัวใหม่ดีกว่านะครับนะก็ขออภัยที่ผมไม่ได้มาทำหรือสอนทำของจินโมริเลยนะครับนะ โอเคนะ โอเค ตัวต่อไปนะมีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็คืออิจิโกะนะครับนะตัวอีกตัวนึงเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะจะแบบ เอาเป็นเนี่ยก็ได้นะเอสคานอก็ได้นะครับทุกคนเอสคานอก็แรงพอสมควรเลยนะครับนะ หรือจะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะโกคูแต่โกคูว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษสักเท่าไหร่นะครับนะ โอเคอีก2ตัวสุดท้ายนะทุกคน2ตัวสุดท้ายผมจะแนะนำเป็นธาตุก็คือเป็นทีมเผาไปเลยนะครับนะ ทีมเผานะทุกคนนะตัวเผาตัวที่5นะทุกคนนะจะมี2ตัวที่เราใช้ได้นะทุกคนนะมี ปู่ ยามะนะครับทุกคนนะที่เป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า แรงมากๆนะทุกคนนะแรงแบบ overpower เลยนะครับนะอ่ะแล้วทำไมทุกคนแล้วทุกคนก็จะถามว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ใช้เป็นเรนโงคุนะทุกคนนะซึ่งการ AFK เนี่ยผมจะใช้เป็นของที่ไม่ได้มี skill กดนะทุกคนก็คือ skill เรนโงคุก็จะไม่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับนะก็คือกดไม่ได้นะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น skill ของ ทางด้านของ sukuna ก็กดไม่ได้นะครับนะ โอเค นะก็คือกดไม่ได้นะครับนะจะมี2ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะทุกคนแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ปูยางมาก็ดีนะครับนะเพราะว่ามัน เวลา EVO แล้วมันตีขั้นสุดท้ายมันอัพขั้นสุดท้ายแล้วมันตีเป็น Full AOE นะครับนะก็ช่วยเคลียร์มอนได้เยอะเลยพอสมควรนะครับแล้วก็ระยะมันตอนขั้นสุดท้ายนี่ก็มา150แล้วนะครับนะเมื่อ combo กับ sukuna นะ ลืมบอกไปนะครับทุกคนถ้าคุณไม่ใช้ sukuna เอาเป็นเอสคานอก็ได้นะครับนะอยู่ที่คนเลือกนะแต่ผมใช้ sukuna ดีกว่าผมชอบกว่า เพราะผมชอบระยะมากกว่านะครับนะ ตัวสุดท้ายนะทุกคนนะโจโรโนโจบาน่านะครับนะโจโรโนก็ตามนี้เลยก็คือเป็นออฟโซเป็นโซทางด้านของ slow ของทัตสึมากินะครับนะอ่ะ เรามาดู soul กันหน่อยดีกว่านะทุกคนนะ soul นะของ sukuna ก็เป็น Soul of Blood เนาะ บวก damage เลือดแล้วก็ damage diamond อะไรสักอย่างนะครับนะ damage แล้วก็ dark damage 6% ทางด้านของไอ้โรบินผมใช้เป็น soul ของจินวูนะครับนะจินวูก็คือไอ้ยูจินนะทุกคนนะเป็นแบบขั้นธรรมดาไม่ได้ขั้นรวมนะครับส่วนขั้นรวมผมจะใช้เป็นของไอนะทุกคนนะจะยัดให้ไอดีกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะทุกคนอิจิโกะผมจะใช้เป็นโซตีบอสนะครับนะเพราะว่ามันเผาแรงดีนะครับ ตัวต่อไปก็คือปู่ยามะก็ใช้เป็นโซของไซนามะนะครับนะก็ตีบอสแรงขึ้นนะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่โซทางละเอ้ยของไซนามะถูกแล้วนะครับนะบวก damage 10% นะครับนะ แล้วก็ของ โจโน่เอาเป็น slow อย่างเดียวนะครับนะ โอเค ต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะก็คือทางด้านของเลือกไอ้พวกนี้นะทุกคนนะเลือกทางด้านของไอ้ Accent นะทุกคนนะ เลือก Accent ผมจะแนะนำเป็น normal พอก็พอนะครับนะ normal ก็โหดแล้วนะทุกคน normal ก็ถือว่าแบบผมลองเล่นละยากพอสมควรนะครับ นะ ด่านมันยากอยู่แล้วนะครับนะ จะเลือกเป็นตัดคีย์ออกก็ได้นะแต่ตัดคีย์ก็ดูเอาคีย์มาก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าตัดคีย์ออกมันก็จะเพิ่มทางด้านของอันนี้ไปอีกนะครับนะ มันไม่ได้เพิ่ม unit อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะ AFK ผมแนะนำเป็นแค่ normal พอนะครับนะเพราะว่าแค่ accent เนี่ยไอ accent ไอ accent ตัวนี้นะครับนะ accent stone เนี่ยคือแค่วันเดียวก็พอแล้วนะครับนะก็จะแบบ AFK วันเดียวก็แบบโอ้เหลือเฟือแล้วนะครับนะ ประมาณนั้น โอเค Accent ไอ้ buff ที่ผมจะเลือกนะตามนี้เลยนะครับนะจะเลือกเป็นทางด้านของใช้ skill ไม่ได้นะทุกคนนะ ใช้ skill ไม่ได้แล้วก็จะใช้ทางด้านของลบ cast นะทุกคนนะลบค่า cast ไปนะทุกคนนะ ลบค่า cast ไป 15% แล้วก็ sales ไอ้ sales volume นะทุกคนนะ 50% นะครับนะประมาณนี้เลยนะ ส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่ทุกคนนะทุกคนอยู่ที่ทุกคนเลือกอยู่ที่ทุกคนเลือกนะครับนะโทษทีลิ้นพันนะครับนะก็อยู่ที่ทุกคนเลือกแล้วนะครับนะว่าจะเลือกยังไงแต่ว่ามันก็ไม่มีผลอยู่ดีนะครับนะเพราะเราต้องการ unit นะครับนะในการรีโว ซองจินอูนะครับนี่ unit พวกนี้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูวิธี AFK กันเลยดีกว่านะครับนะไป อ่ะโอเคทุกคนนะก็เดี๋ยวเราจะมาสอน AFK นะครับนะซึ่งตัวที่ใช้ AFK แล้วทุกคนนะผมใช้ไปแอปโมวูนะครับนะในการ AFK นะ <coughs> สเลดติดคอนะครับนะ โอเค ใช้มูมูก็ได้นะทุกคนหรือจะใช้ UGphone UGphone นี่ผมแนะนำเลยนะครับนะส่วนใครที่ต้องการจะใช้ UGphone นะมีลิงก์ด้านล่างเลยนะทุกคนใส่โค้ดผมนะครับทุกคนนะก็จะได้ทางด้านของใช้ฟรีใช้ฟรีประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็จะได้เพชรมาส่วนลดเวลาเราซื้อเครื่อง UGphone นะครับนะโอเคนะ อ่ะ ทำตามก็ได้หมดเลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น UGphone หรือในทางด้านแอป Moomoo นะทุกคนนะทำไมผมไม่เลือกใช้ในตอนไม่ใช้ UGphone แบบ โชว์เลยในการทำคลิปนะทุกคนเพราะว่ามัน lag นะครับนะUGphone มันค่อนข้าง lag ไปนิดนึงนะครับนะโอเค นะ อ่ะพอทุกคนอ่ะ ทั้ง2อันเลยนะครับนะพอทุกคนเข้า UGphone หรือใช้แอป Moomoo นะครับนะให้เราโหลดทั้ง2อันมานะครับทุกคน Auto Click นะทุกคนนะ Auto Click อันนี้เลยนะครับนะโหลดมานะครับนะอ่ะอันต่อไปก็คือ Roblox นะครับนะก็โหลดมาได้เลยนะครับนะ แล้วที่เหลือก็พอเข้าเราก็เข้า Roblox ไปได้เลยนะครับนะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับคือเรามาตั้งค่าก่อนนะกดไปที่ไอ้ Auto Click นะทุกคนนะกดเข้าไป อ่ะกดไปที่ อันนี้นะครับนะตั้งค่าอันนี้ แล้วให้ปรับมาลดลงมานะทุกคนนะปรับขนาดของไอ้เมาส์เนี่ยไอ้ตัวแป้นมันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยให้ลดลงมาสุดเลยนะครับนะให้มันเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้นะทุกคนเพราะมันจะแบบ ไม่โดนไม่กดโดนตัวอื่นนะครับ โอเค อ้าวเฮ้ย โทษทีนะทุกคนเมื่อกี้โดนโฆษณา jump scare นะครับนะไม่เป็นไรอ่ะพอทุกคนตั้งค่าเสร็จแล้วให้เราทุกคนกดมาที่เลือกหลายโหมดนะครับนะไอ้นี้เลยอันที่2นะครับนะกดไป Extend แล้วก็กด New นะครับทุกคนถ้าใครที่เพิ่งใช้ใหม่หรือใช้ UGphone ก็จะไม่มีกด New นะครับนะก็คือจะขึ้นได้เลยนะครับนะ พอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วนะทุกคนนะเรากดเข้า Roblox แล้วไปล็อกอินได้เลยนะครับนะอ่ะส่วนผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับนะว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับนะโอเค พอทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะ warp ไปที่ raid นะครับนะก็จะ lag นิดนึงนะครับนะอึบไว้อึบไว้อึบไว้นิดนึงนะครับทุกคนคอมผมก็ด้วยอึบไว้นะทุกคนนะก็นิดนึงนะครับนะคอมไม่ค่อยดี นะโอเค พอทุกคน warp มาที่ raid แล้วนะทุกคนให้เรากดไปที่เลื่อนไอเดินไปที่ตรงทางด้านของ dungeon เลยนะครับนะ dungeon เราก็กด อ่ะเลือก buff นะครับทุกคนนะให้เราเลือก buff ตามที่ทุกคนบอกที่ทุกคนชอบเลยนะแต่ถ้าจะตั้งเหมือนผมก็ได้นะครับก็นี่เป็น เลือก กด skill ไม่ได้แล้วก็ไอ้ ลดค่า cast นะทุกคนนะแล้วก็ ไอ้ sales volume 50% นะครับนะโอเค ถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะทุกคนนะสามารถทักท้วงกันได้นะครับ โอเคเลือกประมาณนี้นะทุกคนนะให้เรากด ไอ้นี่เลยนะทุกคนนะกดโอเคแล้วก็ไปดูอันนี้ standard โอเคตั้งโอเคประมาณนี้นะครับนะ พอทุกคนตั้งอะไรเสร็จแล้วเหมือนที่ผมบอกนะครับนะก็คือกดสตาร์ทได้เลยนะครับนะอ่ะแล้วเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเคพอทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะครับนะสิ่งแรกเลยในการทำนะทุกคนตั้งค่านะทุกคนกดไปที่ตั้งค่าปรับไปที่ไอ้นี่นะทุกคน unit on ซ้ายนะทุกคนไปฝั่งซ้ายปรับไปฝั่งซ้ายนะทุกคนนะอ่ะทำไมเราต้องปรับนะทุกคนนะเลื่อนมาอย่าลืมปรับคูณหนึ่งก่อนนะครับนะจะอธิบายก่อน โอเคพอทุกคนทำไมเราถึงควรปรับไปฝั่งซ้ายนะครับนะก็คือ ไอ้ dungeon นี้นะทุกคนนะมอนจะไอ้ซองจินอูหรือบอสเกมนี้นะทุกคนนะจะสามารถโจมตีเราได้นะทุกคนโจมตีเราได้แล้วมันจะมีบางครั้งที่จอแล้วขยับนะทุกคนสั่นหรืออะไรพวกนี้มันจะวางไม่โดมันจะแบบอัปเกรดไปได้นะทุกคนหรือวางไม่ได้นะครับนะอ่ะโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเกมนี้นะทุกคนเหมาะไอ้ dungeon นี้นะครับนะก็คือเขาบอกว่าเราอ่ะเวลาวาง unit ไว้นะทุกคนนะทุก10 wave มันจะมีโอกาสที่จะโดน delete นะทุกคนนะจะโดนบอส delete ทิ้งนะครับทุกคนนะตึงหนึ่งประมาณ unit ที่อยู่ในวงนะครับนะจะโดน delete ทันทีนะครับนะโอเคประมาณนี้อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า กดไปที่กดมานะทุกคนเอาสัก5ปุ่มก่อนนะครับนะอ่ะเพิ่มมา5ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกเอาไว้ที่ I นะทุกคนนะปุ่มที่2เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงข้างนี้นะครับทุกคนไอ้ตรงข้างๆปุ่มเดินนะครับทุกคนนะปุ่มที่3เอาไว้ตรงนี้นะครับนะประมาณนี้โอเคปุ่มที่4วางไว้ที่ริโคโรบินหรือยูจินนะครับนะปุ่มที่5เอาไว้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้หน่อยนะครับนะมันจะได้ห่างกันนิดนึงนะครับปุ่มที่6ไว้ตรงข้างๆกันเลยนะครับนะอ่ะกดลอง run ดูนะครับนะอ่ะ run ดูติดแล้วนะครับนะโอเค ปุ่มต่อไปมอนกำลังเดินมาเพิ่มมา3ปุ่มนะครับนะเพิ่มมา3ปุ่มเลย นะเอาไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะทุกคนนะตรงข้างเสาอันนี้นะครับนะ อันนี้เลยนะครับกดไปนี่ กด run เลยนะครับนะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเงินมันไม่เด้ง เงินเด้งดิเด้งไม่เด้งละ น่าจะบ้านแตก น่าจะบ้านแตกนะครับนะอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งนะครับนะลองอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับนะอ่ะกด replay นะเดี๋ยวผมขอ รีเกมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะโอเคเข้ามาใน dungeon แล้วนะ dungeon อีกรอบหนึ่งนะเพิ่มเลข10นะทุกคนมาไว้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้เลยนะ เอาไว้ตรงนี้ เอาเลข11ไว้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ตรงใกล้ๆกระโดดนะครับ12มาไว้ตรง11นะครับนะอ่ะโอเคอย่างแรกเลยให้เราลอง run ดูก่อนนะครับนะโอเค run ดูก่อนนะทุกคนเพราะมันจะไม่ต้องเสียเวลานะจะไม่ต้องเสียเวลา โอเค วางไปวางไป นะก็ภาวนาให้มันวางนิโคโรบินก่อนนะครับนะมันจะได้ มีตังค์นะครับนะโอเคนี่วางปุ๊บโจลูโน่วาง ไอ้นี่ วางครบแล้วนะครับนะพอวางครบแล้วนี่ประมาณนี้เลยนะวางครบแล้วให้เราวางตัวต่อไปเลยนะครับนะให้เอาเป็นปูยามะนะปูยามะ13ไว้ที่ปูยามะนะทุกคน14วางไว้ตรงจุดที่เราจะวางนะทุกคนเอาไว้จุดนู้นก็ได้อะลองตรงนู้นดูเผื่อโดนนะครับนะตรงนู้นเลยนะครับนะ15เฮ้ย ผมว่าตรงนี้ดีกว่านะครับนะตรงแถวๆนี้ดีกว่ามันจะได้ชัวร์นะครับนะกดเลยนะครับนะ วางปูยามะ วางได้แล้วนะครับนะเอาปรับเป็นคูณ1ดีกว่านะครับนะเราจะไปกันช้าๆนะครับ โอเค พอเราวางปูยามะได้แล้วนะครับทุกคนนะเพิ่มเลข16มาไว้ตรงที่ sukuna นะทุกคนนะสาคูวางไว้ตรงกลางเราเลยนี่ตรงกลางเราเลยนะครับนะตรงจุดนี้จะสามารถวาง unit ได้นะครับนะนี่18วางไปนะครับนะตรงนี้เลยนะ โอเคนี่ คือทุกคนสังเกตไหมครับเมื่อกี้คือมอนบอสมันโจมตีเรานะครับนะถ้าบอสโจมตีเรามันจอมันจะสั่นนะครับ ประมาณนั้นเลยนะโอเคพอทุกคนวาง unit ครบหมดแล้วนะครับนะให้เรากดบวกนะครับทุกคนกดไปที่ตัวบวกนะครับทุกคนนะกดไปที่กดเพิ่มมาเป็นเลข19ให้เราเพิ่มไปที่ unit ตรงนี้นะทุกคนนะตรงนี้เลยนะ unit แบ็กเซตป่ะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับนะกดไปนะครับนะอันนี้เรากดเข้าไปแล้วนะครับนะ พอทุกคนกดมาแล้วนะครับให้เราเพิ่มเลขมาตามนี้เลยนะทุกคน6ปุ่มนะ1 2แล้วเมื่อกี้3 4 5 6นะครับนะประมาณนี้กลับไปหน่อย ประมาณนี้นะครับนะ เอาเลข20มาไว้ตรง I นะทุกคนมาอัพตรง I เอาไปริมหน่อยนะครับนะตรงริมนี้นะครับนะประมาณนี้21วางไว้ตรง นี่เลยนิโคลโรบินนะทุกคน22วางไว้ตรงริมหน่อยนะครับนะประมาณนี้23วางไว้ตรงนี้เลยนะครับนะริม24วางไว้ตรงนี้นะครับนะเอาริมนิดนึงนะครับนะมันจะได้ ไม่นี่นะครับนะมันจะได้แบบโอเคเลยพอดีนะครับ โอเค ตั้ง ถ้าสมมุติว่าเราคอมไม่ดีหรือว่า UGphone หรือแบบมันวางไม่ทันนะทุกคนนะเราตั้งไปสักประมาณสัก50 เอ้ย500วินะครับนะโอเคพอทุกคนตั้งเสร็จแล้วนะครับนะเอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งนี่หว่า สาคูอัพสาคูนะครับนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ วางไป พอทุกคนตั้งเสร็จแล้วนะทุกคนให้เราปรับไปที่ตัวไอเลขที่เรา ติ๊ก unit นะครับนะปรับไปที่ประมาณสัก700นะครับนะ delay ไปสัก700นี่นะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันทำลาย unit เราไปแล้วตัวหนึ่งนะครับนะ กลับไปที่เลข1นะครับนะ โอเค นี่ ปรับไปนะครับ ปรับไปเรื่อยๆ ปรับไปนะครับนะ มันจะได้ไม่วางมั่วนะครับนะ บางทีมันอาจจะวางในแถวเนี้ยตรงตีเราเนี่ยนะครับนะ ก็ระวังให้ดีนะครับนะ เราต้องวางแยกกันนะครับนะ มันจะได้ไม่ ไอ้นี่นะครับนะ ไม่ได้แบบ พลาดวางตรงกัน ถ้าพลาดวางตรงกันนะทุกคน ก็คือเวลาเราโดนลบมอนนะครับทุกคน ลบ unit ก็คือโดนทุกทั้งหมดเลยนะครับนะ โดนทั้งวงเลยนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเลยดีกว่า ผมปิดไว้นะทุกคนนะ ตั้งกลับไปที่เดิมนะครับนะ ปิดไว้เลยนะครับ รอดีกว่า รอให้บ้านแตกไปเลยก็ได้นะครับนะ ที่จริงก็จะดีกว่า น่าจะมา เอ้ย แตกว่ะ คูณ3ไปเลยนะครับนะ คูณ3ไปเลย วิ่งไป วิ่งไป เอาบ้านแตกไปเลยนะครับนะ บ้านแตกไปเลย แตกไหม โจโรโน่มันฮิวสวนนะดิทุกคน ลบโจโรโน่ทิ้งแม่ง คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับนะ เพราะว่าเราจะเน้นไปทางด้านของให้ความเข้าใจนะทุกคนนะ ทุกคนจะได้ทำได้นะทุกคนนะ ไม่สอนแบบ ไปเร็วเกินไปนะครับทุกคน พอจบเกมนะทุกคนให้เราเพิ่มเลขที่6มานะครับทุกคนนะ มาไว้ตรงปุ่ม restart นะครับนะ ตรงนี้เลยนะครับ นี่กด เอาตรงแถวๆนี้นี่ใกล้ๆนี่หน่อยนะครับนะ เว้นตรงกลางหน่อย กดรีไว้นะครับนะ โอเคนะ ประมาณนี้ นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอน AFK กันเลยดีกว่านะครับนะว่า AFK Full AFK มันจะผ่านไหมนะครับนะทุกคน แต่ผมลองแล้วนะทุกคนก็คือผ่านปกติเลยนะครับนะ ผ่านโอเคเลยเล่นสบายๆเลยนะครับนะ ก็ชิลมากเลยนะ โอเค เราไปดูเลยดีกว่า Let's go โอเคนะทุกคนนะก็อาจจะมีบางครั้งนะทุกคนนะที่เราแพ้นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็มันจะไม่ได้การันตีว่าเราจะชนะทุกตานะครับทุกคนก็มันเป็น AFK เนาะต้องเข้าใจนะแต่ถ้าใครที่มีตัวอะไรที่ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับนะเอาประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีการ AFK นะครับนะก็ทีมผมอะมันปกติมันจะชนะอยู่นะตาหนึ่งมันจะชนะอยู่มันจะมีบางตาที่มันชนะถ้ามันไม่โดนในปู่ยามะนะทุกคนนะเพราะปู่ยามะตีไก่นะครับนะโอเคเอามานี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time Bye เจอกันคลิปหน้าครับ